สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้เราเจอกันอีกครั้งนะคะในวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 โรงเรียนปัญจนวิทย์กับคุณครูพิสิทธิศาสตร์ค่ะ เรายังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 นะคะนักเรียน การลบจำนวนนับ 2 จำนวนที่มีตัวตั้งไม่เกิน 9วันนี้นะคะเราจะเรียนในเรื่องศูนย์กับการลบนะคะนักเรียน ศูนย์กับการลบนะคะ เราไปฝึกเขียนประโยคสัญลักษณ์และหาคำตอบนะคะ เราไปดูตัวอย่างกันนะคะนักเรียน มีหนังสืออยู่2เล่มนะคะนักเรียนให้เพื่อนไปทั้ง2เล่มเลยนะคะประโยคสัญลักษณ์เราจะเขียนได้ว่าอย่างไรคะนักเรียน หนังสือ2เล่มแทนด้วยเลข2นะคะให้ไปนะคะแทนด้วย เครื่องหมายลบนะคะให้ไปทั้ง2เล่มเลยไม่เหลือเลยแสดงว่าเหลืออะไรคะนักเรียนเหลือ0นะคะมีเครื่องหมายเท่ากับแล้วก็มีสี่เหลี่ยมนะคะเป็นการเขียนประโยคสัญลักษณ์การลบนะคะแสดงการมีค่าเท่าไหร่นะคะ ต่อไปเราไปหาคำตอบนะคะ2ลบ0เท่ากับเท่าไหร่คะนักเรียน2ลบ0เท่ากับ2นะคะไปดู ตัวอย่างต่อไปนะคะ ตัวอย่างนี้นะคะมีส้มอยู่5ผล ให้เพื่อนไปทั้งหมดเลยนะคะให้ไปทั้ง5ผลเลยประโยคสัญลักษณ์นี้เราเขียนได้ว่า5คือจำนวนส้มทั้งหมดนะคะนักเรียนให้ไปแทนด้วยเครื่องหมายลบให้เพื่อนไปแล้วไม่เหลือเลยแสดงว่าจำนวนนับ0นะคะมีเครื่องหมายเท่ากับ เท่าไหร่นะคะนักเรียนเราไปหาคำตอบนะคะ5ลบ0เท่ากับ5นะคะนักเรียน มีตัวอย่างอีกนะคะมีไก่อยู่3ตัวค่ะให้ไปหมดเลยนะคะไม่เหลือเลยนะคะนักเรียนไก่3ตัวแทนด้วยจำนวนนับ3นะคะให้ไปแทนด้วยเครื่องหมายลบนะคะ ไม่เหลือเลย มีค่าเท่ากับ0นะคะนักเรียนมีเครื่องหมายเท่ากับแล้วก็มีสี่เหลี่ยมนะคะเป็นการเขียนประโยคสัญลักษณ์นะคะนักเรียนเราไปหาคำตอบนะคะ3ลบ0เท่ากับ3เก่งมากค่ะ นักเรียน ต่อไปนะคะ มีตัวอย่างอีกนะคะ มีปลาอยู่6ตัวค่ะนักเรียน ให้เพื่อนไปหมดเลยนะคะ ปลา6ตัวแทนด้วยจำนวนนับ5ให้ไปแทนด้วยเครื่องหมายลบนะคะ ให้ไปไม่เหลือเลย แทนด้วยจำนวนนับ0นะคะหมายเท่ากับและมีสี่เหลี่ยมนะคะ นักเรียน หาคำตอบกันนะคะ6ลบ0เท่ากับ6นะคะ นักเรียน ต่อไปนะคะ นักเรียนการหาผลลบนะคะ นักเรียนการหาผลลบจำนวนลบจำนวนนับที่เท่ากันนะคะจำนวนนับที่เท่ากันลบกันนะคะ จะได้ ผลลัพธ์เท่ากับ0นะคะ ยกตัวอย่าง6ลบ6เท่ากับ0นะคะ นักเรียนจำนวนนับที่เท่ากันลบกันจะได้ผลลัพธ์เท่ากับ0นะคะ ตัวอย่างอีกนะคะ4ลบ4เท่ากับ0นะคะ นักเรียน ไปดูตัวอย่างอีกนะคะ1ลบ1เท่ากับ0นะคะจำนวนนับที่เท่ากันลบกันจะมีค่าเท่ากับ0นะคะ3ลบ3เท่ากับ0เก่งมากค่ะ เราไปดูตัวอย่างต่อไปนะคะ นักเรียน จำนวนนับใดลบกับ0จะได้เท่ากับจำนวนนับนั้นนะคะ ยกตัวอย่างเช่น6ลบ0เท่ากับ6นะคะ2ลบ0เท่ากับ2นะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะนักเรียนสำหรับวันนี้นะคะ วิชาคณิตศาสตร์ของเรานะคะ คุณครูสอนในเรื่องของศูนย์กับการลบนะคะ นักเรียน คุณครูมีแบบฝึกหัดให้นักเรียนได้ฝึกทำด้วยนะคะ นักเรียนไปทำแบบฝึกหัดให้คุณครูด้วย อย่าลืมนะคะจำนวนนับที่เท่ากันลบกันจะได้ผลลัพธ์เท่ากับ0นะคะ จำนวนนับใดก็ตามนะคะ นักเรียนถ้าลบกับ0จะได้เท่ากับจำนวนนับนั้นนะคะสำหรับวิชาคณิตศาสตร์ในวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอจบการสอนไว้เพียงเท่านี้นะคะ นักเรียน สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ